ตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่มีความรู้สึกว่าพี่ภาคภูมิใจแล้วพี่ภูมิใจมากเลยที่แบบพี่สามารถตีโจทย์ได้ว่าอะไรที่มันทำให้คนรู้จักคนอีสานมากขึ้น เพราะพี่รู้ว่าการที่ทำให้คนเราคนอีสานอย่างเราเนี่ยมีตัวตนที่ชัดเจนมันต้องสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง มันเริ่มต้นจากการที่สร้างอาหารวัฒนธรรมอาหารขึ้นมาแล้วพี่รู้สึกว่าโอ้มันใช่อาหารอีสานมันเลิศรสจริงๆมันเป็นเหมือนแบบทุกคนอยากจะกลับมาย้อนความทรงจำกลับมาย้อนสิ่งเดิมๆที่ตัวเองเคยทาน และทุกคนก็มาทานแล้วทุกคนก็มีความสุขนั่นคือสิ่งที่ทำให้พี่ภาคภูมิใจค่ะ พี่ชื่อพี่ขนิษฐานะคะพี่เอื้อยจ้ะเป็นเจ้าของร้านสุขใจแลนด์ค่ะ ระยะเวลาที่เปิดมาแล้วรวมปีนี้เลยจะเป็น7ปีแล้วค่ะเราเริ่มตั้งแต่ปีปลายปี58 5เอ้ย59สิ59ค่ะยางกับยางมาจนลากแล้วจ้ะ <laughs> จุดเริ่มต้นที่ เริ่มเป็นสุขใจแลนด์นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือพอดีว่าเอ้ยมีความฝันว่ามีเป้าหมายว่าอยากจะเปิดร้านอาหารแต่เราพยายามที่จะไปวิ่งหาแบบ location หรือเมืองใหญ่ๆที่แบบว่าอยากทำร้านอาหารเพื่อทำยอดเป้าหมายอย่างชัดเจนใหญ่ๆเลยแล้วก็มันมีเงื่อนไขของการที่จะต้องได้กลับบ้านแล้วก็เลยเอ๊ะทำไงดีเราก็เลยกลับมาบ้านและเรามาเริ่มมองว่าการที่เราจะทำร้านอาหารได้เราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างก็เลยเริ่มต้นจากการมีต้นทุนชีวิตของเราว่ามีอะไรบ้างเราก็เลยมีทุ่งนามีอาหารที่มันเป็นวัฒนธรรมของเราอยู่แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นเราก็เริ่มจากตรงจุดนี้แหละดังนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเราต้องสร้างเอกลักษณ์ของเราเราสร้างตัวตนของเราที่ชัดเจนเราถึงจะมีลูกค้าออกมาหาเราเราก็เลยเริ่มต้นที่สร้างแรงบันดาลใจว่าเราจะสร้างอาหารในความทรงจำมันก็เลยเกิดเป็นอาหารในความทรงจำแห่งสุขใจแลนด์ค่ะ สิ่งนี้ใช่ไหมมีเจ้าหน้าที่ของรายการเขาโทรมาเขาบอกว่าพี่สนใจที่จะไปแข่งเชฟกระทะเหล็กไหมตอนแรกพี่ก็ไม่มั่นใจเพราะต้องไปแข่งกับเชฟที่เราคิดว่าเราอาจจะสู้เขาไม่ได้เพราะว่าด้วยประสบการณ์สนามการแข่งมันเป็นอะไรที่มันเหนือคาดที่เราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำแต่พี่ก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอกเกิดมาสักครั้งหนึ่งไปออกทีวีได้ไปบอกให้คนให้บ้านได้รู้ว่าโอ๊ยคอยได้ไปออกทีวีพี่ก็เลยแบบได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน success แล้วมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่พี่ได้รางวัลนี้มาแล้วก็มันทำให้พี่รู้สึกแบบพี่ต้องก้าวต่อไปแล้วมันรู้สึกว่าอาหารสามารถพัฒนาไปได้อีกแล้วก็สามารถที่จะครองใจคนทั้งประเทศได้มากกว่านี้อีกค่ะ อ๋อความตั้งใจของเอื้อยนะคะที่ตั้งใจจะทำให้สุขใจแลนด์ณปัจจุบันนี้เป็นศูนย์รวมแห่งพลังงานชีวิตเป็นศูนย์รวมแห่งความสุขที่ทุกคนสามารถกลับมาเจอกันมากินข้าวด้วยกันมาโฮมผ้ากันแล้วก็ได้มีความรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้วที่จะมีพลังงานชีวิตออกไปใช้ชีวิตก็เลยเรากำลังจะทำผลิตภัณฑ์มันเป็นผลิตภัณฑ์ของสุขใจแลนด์เองและเป็นอาหารอีสานด้วยที่จะออกขายให้กับคนทั้งประเทศที่ไม่สามารถเดินทางมาหาเราได้สามารถสั่งอาหารจากเราได้เพื่อที่เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยเด็กๆวัยรุ่นที่กำลังอยากจะทำงานแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็ตอนนี้คือแผนงานของสุขใจแลนด์ที่กำลังจะทำต่อไปค่ะ อนาคตของสุขใจแลนด์ณตอนนี้ที่มองเห็นและอยากจะไปถึงก็คือจุดที่ทุกคนต่างจังหวัดทุกจังหวัดต้องแวะมา ทุกคนต้องมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งถ้าใครไม่มาสุขใจแลนด์ก็คือมาไม่ถึงขอนแก่น นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวัง และที่สำคัญคือเราอยากจะทำให้เป็นศูนย์หรือเป็นแหล่งที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาทางด้านอาหาร ให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะศึกษากับเรา นั่นคืออนาคตของเราค่ะ อยากจะบอกในส่วนของเอาคนไทบ้านเดียวกันก็เนาะคนที่อยู่ไกลถิ่นพลัดถิ่นหรือออกไปตามหาความฝันที่ไกลจากบ้านเจ้าของก็อยากจะบอกว่าถ้ารู้สึกเมื่อยก็กลับมาบ้านนะคะ กลับมาคืนสู่บ้านนำจักหน่อยมาเติมพลังงานเจ้าของแล้วก็ออกไปสู่ความฝันใหม่ไปสู่กับความฝันใหม่หรือมาหาเฮ็ดอีหยังในพื้นที่ของเฮาแล้วก็มาเฮ็ดในสิ่งที่เฮามีจากต้นทุนที่เฮามีใส่ความเป็นคนอีสานของเฮานี่ล่ะจ้ะน่ารักใจดีจริงใจในการที่เฮาจะเฮ็ดให้ความฝันและเฮ็ดให้เฮามีรายได้ต่อไป แล้วก็สำหรับคนภาคอื่นนะคะ โอ้ยแปลเจ้าของอาจจะง่วงแน่จักหน่อย <laughs> เอ้ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าความฝันจะใหญ่แค่ไหนเอ้เชื่อว่าทุกคนทำได้แล้วก็สามารถทำให้มันดีได้ และที่สำคัญคืออย่าลืมรากเหง้าของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้อย่าลืมวัฒนธรรมของตัวเอง เพราะรากเหง้าและวัฒนธรรมของตัวเอง มันทำให้เรายิ่งใหญ่ได้ในโลกใบนี้ค่ะ